อ่ะกลับสวัสดีนะครับผมอยู่ผมพระบิดานะกับ Queen of Bounty เนี่ยผมนะราชินีเงินแห่งค่าหัวเอ้ยแห่งเงินค่าหัวไปเรื่อยละ อ่ะโอเคนะครับผม <coughs> ไปเล่นกันเลย36นะ
Yes!
ก็ขอดีๆหน่อยแล้วกันวันนี้เนี่ยผมนะ
Nice.
วันนี้ตอนแรกผมจะไปเล่นสาวถ้ำนะแต่ว่าเห็นคนแบบว่า <laughs> เล่นไปแล้วแบบแม่งก่ำจัดเลยไม่กล้าเล่นเลยเนี่ยผมนะ โอ้
Nice.
อ่ะได้เคต่อนะครับผมเคสุดปะโอเคสุดอยู่ครับผม421นะ
Come on. Great job. Yes!
อ่ะโอเคนะครับผม
Nice. Yes!
โอเค
Nice. Yes!
คิวต่อแล้วมีตัวต่อหรือเปล่า มีเคนะฮะไหลไปถึงคูณ5แล้ว โอ้แต่ไม่ได้นะ ก็ กลางๆว่ะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม แต่ไม่เป็นไรมัน รอเข้าฟรีนะเข้าฟรีแล้วเลือกแบบว่า5รอบอะแล้วจบเลย ดอกเดียวแต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะมันต้องทำใจนะอุ้ยสวย800ครับผมกำไรเฉยว่ะ และปืนถือว่าไม่ถึงแฮะแต่900อยู่ครับผมเมื่อกี้โชคดีได้ตอนคูณ5นะ อ่ะเข็มทิศครับผม และหมดนะ อุ้ยมีเคนี่หว่ามองไม่เห็น โอเค ไม่มีตัวต่อครับผม อ่ะวันนี้จะแปลกๆนะผมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะฮะต้องพูดตรงๆนะครับผม อาจจะไม่ได้มี energy เยอะเหมือนเดิมนะก็ขอไปสักวัน2วันแล้วกัน นะช่วงนี้พอดีมีเรื่องเครียดๆนะครับผมนะ แล้วก็อันนี้เป็นไมค์ใหม่นะแล้วก็ผมได้ booster มาเรียบร้อยอุ้ย700ได้ booster มาเรียบร้อยน่าจะดังแล้วน่าจะไม่มีปัญหาแล้วเรื่องเสียงเบานะครับผมนะ โอเคเกือบ 6,000 แล้วว่ะไป ค่อยๆเก็บไปแล้วกันเอาไอ้มันฝรั่งไปข้างบนนะครับผม แต่ว่ายังไม่มีฟรีเข้าเลยปกติฟรีมันเข้าง่ายนะเกมนี้แต่วันนี้ไม่เข้าว่ะ A อ่ะสุดจอผม และเกือบสุดอีกหนึ่งที
Excellent. Great job.
อืม
Nice.
Yes! Nice.
โอ้สุดจอสวย 270เฮ้ยวันนี้สุดจอมาบ่อยว่ะ
Excellent. Great job.
อ่ะอาจจะไม่หวือหวามากนะแต่ว่าค่อยๆเก็บไปแล้วกันนะครับผม
Yes!
ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวก็ดีเอง
Nice. Excellent.
ก็ยังบวก1,000อยู่นะ โอ้แต่เริ่มเกลือแล้วว่ะโอเค180ครับผม เกมนี้มันไม่ค่อยแบบว่าเปรี้ยงป้างอ่ะถ้าบทที่มันจะเปี้ยงมาก็คือไปสุดซอยเลยนะ
Nice.
โอเค100มันก็จะเบื่อๆหน่อยนะครับผมนะแต่ว่านานๆเล่นทีนะนานๆทีอันนี้ต้องบอกว่าเกมนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมแล้วก็เหมือนผมไปอ่านคอมเมนต์มาเหมือนจะมีคนขอไอ้แดจังกึมป่ะไอ้เกมไอ้ นั่นแหละ ไอ้แบนเควสอะราชินีงานเลี้ยงอะแต่คือเกมแม่งเกลือจัดอะผมไม่อยากเล่นว่ะถ้าไม่ได้เล่นบางเกมที่บางคนขอมาก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเกมไหนที่มันไม่รอดจริงๆเงี้ยผมก็ขออนุญาตจริงๆนะไม่เหมือนเอาเงินไปทิ้งฟรีๆอะ ไม่ได้บอกว่าเกมไม่ดีนะผมแต่ดวงผมไม่ถูกกับเกมนี้ไง แต่ตอนเนี้ยแปลกๆแล้ว มึงรูดไม่พักเลย40แล้วกันอ่ะลองดู
Yes! Nice.
เอครับผม และหมดนะ
Nice.
โอเค400สวย
Excellent. Great job.
อ่ะแล้วก็กำต่อนะ โอ้ยกำไป แล้วซื้อฟรีไม่ได้ดิแม่งไม่ถนัดเลยว่ะเกมซื้อฟรีไม่ได้เนี่ย
Nice. Yes! Nice.
โอ้ย free game ไปไหนเนาะ
Nice. Yes!
ฮ่า
Nice.
มีไหม เอ้ยสวยโอ้แต่ว่าไม่สุดว่ะเพราะไม่สุดมันได้ไม่เยอะไงโอ้โหแล้ววายต้อง2ต้อง4ไม่ได้ บ้าเอ้ย
Nice.
ไม่อยากไปเล่น bet แบบ6-70อ่ะแต่ว่าเกมนี้มันจำเป็นนะบางเกมมันคือ bet สูงเนี่ยคือบางเกมก็ไม่ควรนะแต่สำหรับผมมองว่าเกมนี้ควรครับผม เพราะว่าเวลามันได้เยอะอ่ะ
Yes!
อ่ะเอครับผม ไม่มีคิวนะ5 นาทีเกือบ6นาทีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยจริงๆป่ะ
Excellent.
บ้าบอชิบเป๋ง
Come on.
เออ
Yes!
ส่วนมาตอนคูณแรกไงถ้ามาสักคูณ3เมื่อกี้ได้เรื่องได้ราวอยู่
Nice.
scatter มาเถอะขอร้องละ มาให้หน่อย
Yes! Nice.
Q ครับผม
Yes!
กดเองก็ได้วะเหี้ย
Nice.
ขอมาลั่นๆหน่อยเมื่อกี้นะ โอเค500อย่างนี้แหละสวย A ต่ออีกทีและ Q ต่ออีกหนึ่งทีครับผม และแผนที่ไหลต่อมีปืนไหม โอ้โหปืนไม่มีนะเสียดาย เสียดายจริงถ้าปืนมีน่าจะ2-3 คันนะเมื่อกี้
Yes! Nice. Yes! Nice. Yes! Wow!
โอเคได้2ตัวครับผม Q ช่องแรกไม่ถึงเอ้าถึงเว้ยโอเค
Come on!
อ่ะเล่น bet เยอะๆให้มันดูสะใจหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้ต่อครับผม โอเคได้ปืนนะ และไม่มี Q ช่อง3ครับผม
Nice.
ช่องมันแคบไปแหละมันเลยแบบเล่นค่อนข้างยากนะแต่ว่าด้วยความที่ช่องแคบเนี่ยทำให้เกมมันจ่ายตัวคูณค่อนข้างดีนะฮะมันก็เรียกว่าได้อย่างเสียอย่างเนาะ แต่เหลือ 3,700 แล้วฮะโอ้โหแบบ ค่อนข้างที่จะแบบเกลือจัดๆเลยนะโอเคแหละมันไม่ได้เกลือขนาดที่ว่าหมุนแล้วไม่ได้เลยแต่ว่ามันไม่ cover ค่าหมุนไงเวลาได้อะ สมมติหมุนไป300ได้มัน200อะไรเงี้ยมันก็ลดไปเรื่อยๆเงินนะครับผม Q ไม่มี แต่ว่าไม่เข้าฟรีเลยดิประเด็นเกมนี้เข้าฟรีง่ายนะปกติเล่นคือต้องมี 2-3 รอบอะแต่วันนี้คือไม่มาเลยครับผม free game แปลกๆนะแต่ว่าถ้า free game bet 80มาอาจจะไม่เลือกเล่นสุดนะเพราะว่ามันงบเรามันไม่ได้เยอะไง ทีนี้ถ้าไปเลือกแบบหมุนน้อยสุดอย่างเงี้ยมันไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับผม
Nice.
โอ้ NGG วันนี้หนักจริงว่ะ
Yes!
อ๋อได้ Q ครับผม และก็ได้แผนที่ต่อสวย K A เออ อุ้ยไว้ทั้งสามมีปะ โอเคสวย Q ต่ออีกหนึ่งทีและแผนที่ไม่ถึงนะครับผมเสียดายนะ 1,500 โอเคกลับมา 4,000 กว่านะเหมือนเดิม
Nice. Yes! Nice. Yes!
โอ้ย มันดูวนๆไปวนมาจังวะ ดูไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอะ
Yes!
คิว โอ้ ไม่สุด
Excellent!
ไม่มีตัว scatter ข้างบนเนี่ยผม
Wow! Nice!
บนมีไหม มี A Q ไม่มี อ้าว มีเว้ย โอเค แล้วก็ Q ต่อนะ ไม่ได้อะไร
Nice! Excellent!
โอ้ มีช็อตมากสุดแค่ 1,700 อ่ะ ไม่ให้จริงเหรอ โอ้กลับนะให้แค่เนี้ย อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ช่วงนี้เราได้กำไรกันมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ ก็อาจจะต้องมีโดนบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับผม
Come on!
ขออภัยจริงนะ วันนี้ผมไม่พร้อมจริงว่ะ
Nice!
พยายามรีด energy อยู่นะ แต่มันได้ประมาณนี้แหละ
Nice! Yes! Nice! Excellent! Yes! Wow! Nice! Wow!
โอ้ มันดู อ่ะ ผมว่านะ ไปเลยดีกว่า ไป 120ได้ไหม วัดใจ แต่ว่าก็ ถ้าดูจากทรงเกมแล้วก็ น่าจะรอดยากว่ะ
Nice! Excellent! Great job!
เว้นแต่ว่า scatter จะตกหรือว่ามีช็อตแบบว่าปังปังปังมานะ ประมาณ10กว่าที หมดละ โอเค ได้ทีนึง
Excellent! Great job!
อย่างที่บอกนะเกมนี้ตัวจ่ายมันค่อนข้างแพงเลยนะครับผมนะ เวลามันจ่ายดีคุ้มอ่ะ แต่ถ้าไม่จ่ายก็ตามสภาพนะ
Nice!
จะหมดแล้วครับผม
Yes!
น่าจะรอดยากว่ะ แล้ว scatter ไม่ออกเลย3ตัวสักครั้งเดียว โอ้โห น่าเกลียดอยู่เหมือนกันนะวันนี้
Excellent!
คิวต่อครับผม
Come on!
และหมดฮะ ได้300ต่อชีวิตไปได้อีกหน่อยนึง โอเค เรียบร้อยครับผม แตก พ่าย โอเค ตามนั้นนะ ยังไงก็ขออภัยด้วยวันนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ผมจะพยายามแล้วกัน เดี๋ยวเจออีกทีตอน3ทุ่มยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ก็ใครที่เพิ่งมาดูใหม่ก็อาจจะไม่ชอบนะ ก็ต้องขออภัยจริงๆ ตามนั้นแหละครับผม สวัสดีฮะ